ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาพุทธโอวาท ของพระพุทธเจ้าที่แสดงเอาไว้ก่อนปรินิพพาน มาแสดงให้ท่านทั้งหลาย ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง สิ่งที่เอาไปได้กับสิ่งที่เอาไปไม่ได้ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้าวเปลือก ทรัพย์ เงินทอง หรือของที่บุคคลหวงแหนอย่างใดอย่างหนึ่ง รวมทั้งทาส กรรมกร คนใช้ และที่อยู่อาศัย สิ่งอื่นๆ ทั้งหมดนี้ บุคคลนำไป ไม่ได้ ต้องทอดทิ้งไว้ทั้งหมด แต่สิ่งที่บุคคลทำด้วยกาย วาจา และด้วยใจ นั่นแหละเป็นสิ่งที่เป็นของเขา เป็นสิ่งที่เขาต้องนำ เอาไปเหมือนเงาตามตัว เพราะฉะนั้นผู้ฉลาดพึงสั่งสมกัลยาณกรรม อันจะนำติดตัวไปสู่สัมปรายภพ ได้บุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นี่คือพุทธโอวาทที่พระพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้ ด้วยความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งพระอาจารย์ก็จะอธิบายขยายความพอ สังเขป ดังนี้ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ก็คือ สิ่งที่เป็นทรัพย์สินเงินทอง ข้าวเปลือกข้าวของนานาไม่ว่าจะเป็น บ้านสวนไร่นา รถยนต์เงินทองมหาศาล ที่ ต่างคนต่างแสวงหา มาด้วยความ ยากลำบาก กอบโกยกันมา แต่พอสุดท้ายแล้ว ก็ต้องทิ้งไปในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า จะไม่ให้ทุกคนแสวงหาทรัพย์สมบัติมาเพื่อที่จะดำรงชีพ แต่หมายความว่า หามาด้วยความสุจริตด้วยสัมมาอาชีวะ แล้วก็ ควรที่จะบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์ ด้วยการแปลง ทรัพย์ที่มีอยู่ให้เป็นอริยทรัพย์ เช่นการบริจาคทำบุญ บ้างนะ สร้างวัดสร้างวิหารรานเจดีย์หรือว่าให้ทาน ในส่วนอื่นๆที่เราเห็นจะสมควรต่อไปสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองและสังคม จึงจะนำเอาไปได้ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เราทั้งหลาย หามา เราก็ต้องควรบริหารจัดการให้ดี ทั้งในตอนอยู่และหลังจากที่เราไปจากโลกนี้ไปแล้ว มันจะได้ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนที่จะมีปัญหาตามมาอย่างมากมายในวงศาคณาญาติ ในวงตระกูลในบุตรธิดาในหมู่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องบริหารทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นที่นาที่ดินหรือว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆก็ตามนะจะต้องบริหารตั้งแต่ตอนอยู่แบ่งปันกันเสียให้เรียบร้อยแล้วก็สะสมเป็นเสบียงบุญในการเดินทางไปสู่สัมปรายภพ เพราะว่าบุญนี้จะเป็นที่พึ่งของเรานะไม่ว่าจะเป็นอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยเราก็ต้องนำเอาไปใช้ไปกินในภพข้างหน้าเหมือนกัน เพราะนั้นเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เราก็ต้องมีเสบียงในการเดินทางนะบุญที่ทำด้วยกายวาจาและด้วยใจนะไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีล การให้ทานการเจริญภาวนา สิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไป จิตวิญญาณของเราจะนำสิ่งพวกนี้ไปเหมือนเงาตามตัว ซึ่งจะไปสู่สัมปรายภพถ้าเราทำบุญด้วยกายวาจาใจแล้วบุญนั้นจะส่งผลให้เรามีความสุขความเจริญ ในภพข้างหน้า แห่งการเดินทางไปสู่ภพภูมิต่างๆมีสวรรค์มีพรหมมีมนุษย์เป็นต้นแต่ถ้ากายวาจาใจของเรานั้นทำบาปทำกรรมเอาไว้ มันก็จะส่งผลให้จิตวิญญาณของเรา มีความทุกข์อาจจะไปตกอยู่ในนรกในอบายภูมิทั้งสี่มีสัตว์เดรัจฉานมีสัตว์นรกมีเปรตมีอสุรกายเป็นต้น มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นตกทุกข์ได้ยาก นานาประการและระยะเวลาอันยาวนานอย่างอเนกอนันต์เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้เป็นผู้มีสติปัญญาเป็นผู้มีความชาญฉลาด ควรสั่งสมกัลยาณกรรม คือกรรมดีที่จะเป็นกัลยาณมิตรติดตัวเราไปสู่สัมปรายภพดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าปุญญานิปรโรกัสมิงปฏิฏฐาโหติปานินันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าด้วยประการฉนี้แล ดังนั้นก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงนำพาให้ท่านทั้งหลายได้พบกับความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งภพนี้และภพต่อไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ทั้งตัวเองและบริวารเถิดนิพพานปัจจโย